มาเรื่องแล้วครับ กูรูที่ปรึกษา ซี ไอ เอ จิมริคาร์ดส์เคยพูดทิ้งไว้ว่าระบบการเงินโลกมันผิดพลาด faulty และไอ้ทฤษฎีที่คนเคยด่าว่าเพี้ยนหรือนอกคอก fringe กำลังจะกลายเป็นความจริง ล่าสุด มหาเทพ ห้า องค์แห่ง Wall Street เรดาริโอ เจฟฟรีย์ กันแลก เจเรมี แกรนทัม เดวิด โรเซนเบิร์ก และแม้แต่เจมี่ ไดมอนด์ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันครับ ไดมอนด์แห่ง เจ พี Morgan บอกเองเลยครับว่า เขาเริ่มเห็นแมลงสาบของวิกฤตปี สองพันแปด โผล่มาแล้ว เดี๋ยววันนี้แอดคิมจะมาตีแผ่ทฤษฎีบิดนี้ให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Go and Bitcoin Life วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่ใหญ่มากครับ เรื่องที่ว่าถ้าทุกสิ่งที่เราเคยเชื่อตำราเศรษฐศาสตร์ที่เฟดใช้อยู่ มันบิดเบี้ยวและผิดพลาดไปหมดแล้วล่ะครับ ตอนนี้หลายคนกำลังงงครับทำไมตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำ New High ทำไมหุ้น เอ ไอ อย่าง Nvidia ดูเหมือนจะขึ้นไปดาวอังคาร ในขณะที่โลกความจริง โดยเฉพาะในอเมริกา มันกำลังพังครับ คุณผู้ชมครับ ล่าสุดรัฐบาลสหรัฐปิดตาย หรือ government shutdown เข้าสู่วันที่ สามสิบหก แล้วครับ นี่คือการ shutdown ต่อเนื่องที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ ซี บี โอ หรือสำนักงบประมาณของสภา ประเมินว่าการปิดตายครั้งนี้ทำเศรษฐกิจเสียหายถาวร permanently loss ไปแล้วอย่างน้อย เจ็ดพัน ถึง หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ ที่น่ากลัวคือปากท้องครับ คนอเมริกัน สี่สิบสอง ล้านคนที่รอคูปองอาหารหรือ SNAP กำลังจะโดนตัด และที่น่าสยดสยองที่สุด รัฐมนตรีคมนาคมสหรัฐ หรือซอนดัฟฟี่เพิ่งออกมาเตือนสดๆ ร้อนๆ ว่าเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยสนามบิน ที เอส เอ กำลังทยอยลาออก เพราะทำงานฟรี และรัฐบาลอาจจำเป็นต้องปิดน่านฟ้าบางส่วน close certain parts of the airspace โอ้โห นี่คือสภาพของมหาอำนาจอันดับหนึ่งครับ ทำไมโลกความจริงกับตลาดหุ้นมันสวนทางกันขนาดนี้ นี่คือความเจ็บปวดที่คนไม่เข้าใจครับ วันนี้เราต้องไปฟังคนที่รู้ทันครับ จิมริคาร์ดส์คนนี้ไม่ใช่ fringe ธรรมดา แต่เขาคือที่ปรึกษาด้านสงครามการเงินให้ ซี ไอ เอ และเพนตากอน และเป็นคนที่เคยเห็นระบบพังกับตา ตอนวิกฤต แอล ที ซี เอ็ม ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ริคาร์ดส์บอกว่าโมเดลเศรษฐศาสตร์ที่เฟดใช้อยู่ มัน faulty มันผิดพลาด มันคือขยะ มันใช้อธิบายโลกไม่ได้ ริคาร์ดส์บอกว่าทฤษฎีนอกคอกต่างหาก คือสิ่งเดียวที่อธิบายความจริงที่เกิดขึ้นได้ และวันนี้มหาเทพของ Wall Street ที่เคยอยู่ในกระแสหลักกำลังแห่กันออกมาพูดภาษาเดียวกับริคาร์ดส์ครับ ระเบิดลูกที่หนึ่งวงล้อรี่มรณะ The Dead Dead Spiral เราไปฟังเรดาริโอแห่ง Bridgewater ครับ เขาไม่พูดจาโลกสวยอีกต่อไปแล้วครับ ดาลิโอพูดแรงมาก เขาบอกว่าหนี้อเมริกาที่ทะลุ สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์นั้น มันคือวงล้อหนี้มรณะ The Debt Death Spiral และนี่คือคำพูดคมๆของเขาครับ เขาเปรียบเทียบว่าหนี้ก้อนนี้มันเหมือนกับคราบพลัคที่อุดตันในเส้นเลือด ที่กำลังค่อยๆ บีบพลังชีวิตทางเศรษฐกิจ และกำลังรอวันหัวใจวายทางเศรษฐกิจ คือ Economic Heart Attack ระเบิดลูกที่ สอง ล้มละลายแบบทันทีทันใด ราชาตราสารหนี้เจฟฟรีย์กันลาชก็พูดเหมือนกันเป๊ะ กันลาชอธิบายว่าวงล้อหนี้มันหมุนยังไง เขาบอกว่าหนี้เก่าที่อเมริกากู้มาถูกๆ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์มันกำลังหมดอายุและรัฐบาลต้องกู้ใหม่ แต่กู้ด้วยดอกเบี้ยปัจจุบันที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่า นี่คือวิธีที่วงล้อนี่มันหมุนทบต้นครับ และนี่คือคำพูดของกันลาชครับ เขาอ้างนักเขียนดังเฮมิงเวย์ที่ถูกถามว่า คุณล้มละลายได้ยังไง คำตอบคือ สอง วิธีครับ ค่อยๆ แล้วก็ล่มสลายทันที กันลาชพูดต่อว่า พวกเราได้ผ่านช่วงเวลาค่อยๆ มาเรียบร้อยแล้วครับ ระเบิดลูกที่ สาม recession ที่ถูกซ่อนไว้ แต่คนในกระแสหลักก็ยังเถียงครับ เศรษฐกิจยังดี ดูตัวเลขจ้างงานสิ แอดคิมบอกเลยครับ นั่นคือภาพลวงตาที่ใหญ่ที่สุด เดวิดโรเซนเบิร์กนักเศรษฐศาสตร์ที่เคยทำนายวิกฤต สองพันแปด เขาบอกว่า recession มันเริ่มไปแล้ว และนี่คือคำพูดของโรเซนเบิร์กครับ เขาบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์กำลังอยู่ในภาวะถดถอยหรือทรงตัวอยู่แล้ว ไอ้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่เหลือที่มันโต มันคือฟองสบู่ เอ ไอ ที่เป็นตัวพราง ปิดบังความเน่าเฟะที่เหลือไว้ และนี่คือหลักฐานคาตาครับ รัฐบาลสารภาพเอง เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า สำนักงานสถิติแรงงานสหรัฐ บี แอล เอส ออกมาประกาศแก้ไขตัวเลขย้อนหลัง พูดภาษาชาวบ้านคือ โทษทีที่เคยรายงานว่าจ้างงานเยอะๆน่ะ เรานับผิด คำถามคือผิดไปเท่าไหร่ ตัวเลขจ้างงานหายไป เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่ง โอ้โห นี่คือการสารภาพว่า recession ที่โรเซนเบิร์กพูดถึงมันเกิดขึ้นจริง เขาแค่โกหกตัวเลขเรามาตลอดเกือบ หนึ่ง ปีครับ และระเบิดลูกที่ ห้า ฟองสบู่คนขายพลั่ว แล้วฟองสบู่ เอ ไอ ที่ทุกคนคลั่งล่ะ ปรมาจารย์ด้านฟองสบู่เจอร์มี่แกรนแทม คนที่ทำนายฟองสบู่ ดอท คอม ปี สองพัน เขาเรียกสิ่งนี้ว่า ฟองสบู่ในฟองสบู่ เขาพูดถึงหุ้น NVIDIA ที่ทุกคนคลั่ง นี่คือคำพูดคมของเขาครับ มันก็คือไอ้คนขายพลั่วในยุคพีคสุดๆของยุคตื่นทองนั่นแหละ เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาไม่ได้มีพลังผูกขาดวิเศษอะไร และแกรนแทมยังเตือนสติแรงๆ ด้วยบทเรียนประวัติศาสตร์ครับ เขาบอกว่า Amazon หุ้นที่สุดยอด ตอนฟองสบู่ ดอทคอม แตก มันร่วง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าเหตุผลที่มันเกิดฟองสบู่ ก็เพราะทุกคนเห็นว่ามันเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยม และนั่นคือหลักประกันว่าทุกคนจะเข้ามาลงทุนเกินตัว เหมือน เอ ไอ วันนี้เป๊ะๆครับ และระเบิดลูกที่ หก ทฤษฎีแมลงสาบ และนี่คือหมัดน็อกที่พิสูจน์ว่าทฤษฎีนอกคอกของจิมริคาร์ดมันคือความจริง เราไปฟังคนที่เป็นเสาหลักของระบบเจมี่ไดมอนด์ ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan ครับ เขาไม่ได้ออกมาเตือนเรื่องหุ้น เอ ไอ แต่เขาเตือนเรื่อง private credit หรือธนาคารเงา ที่มันโตมหาศาลโดยไม่มีการกำกับดูแล เจมี่ไดมอนด์พูดเองเลยครับว่า ตลาดนี้มันมีความคล้ายคลึงอย่างมากกับวิกฤตซับไพรม์ปี สองพันแปด
และเมื่อเดือนตุลาคมหลังจากสองบริษัทในระบบนี้ล้มละลาย นักข่าวไปถามเขา ไดมอนด์ตอบว่า เซนส์ผมมันเตือนภัยทันที เวลาที่คุณเห็นแมลงสาบหนึ่งตัว นั่นแปลว่ามันยังมีอีกเพียบซ่อนอยู่ โอ้โห นี่คือคนในระบบกำลังพูดภาษาเดียวกับฟลินต์แล้วครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าอะไรครับ มันสะท้อนว่าทฤษฎีบิดเบี้ยวที่จิมริคาร์ดพูดไว้ มันคือความจริงครับ ระบบการเงินของโลกตะวันตกมันผิดพลาดหรือว่า faulty ไปแล้วจริง ๆ ในโลกที่เต็มไปด้วยภาพลวงตา เอ ไอ Bubble ตัวเลขจ้างงานโกหก และระเบิดภัยเวลาที่ซ่อนอยู่ อย่างแมลงสาบและวงล้อหนี้มรณะ เงินต้องหนีตายครับ มันต้องวิ่งหาของจริงครับ และนี่คือโอกาสของประเทศไทยครับ วันที่โลกกำลังแตกเป็นเสี่ยงๆ อเมริกาจีนรบกัน ประเทศไทย เรายืนอยู่ในจุดที่เรียกว่าความเป็นกลาง หรือว่า neutrality ครับ หลักฐานคือล่าสุดทูตจีนเพิ่งเข้าพบนายกอนุทิน และย้ำความสัมพันธ์ฉันพี่น้อง และชื่นชมจุดยืนที่เป็นกลางของไทย ในยุคแห่งสงคราม ความเป็นกลางคือสินทรัพย์ที่แพงที่สุดแล้วครับ และเงินมันก็มาจริง ๆ ครับ ไม่ใช่เงินร้อน แต่เป็นเงินสร้างโรงงานครับ เรากำลังจะเป็น อี วี Hub ทำไมต้องไทย เค พี เอ็ม จี วิเคราะห์ชัดเจนว่า เพราะเรามีห่วงโซ่อุปทานยานยนต์ที่พร้อมมากอยู่แล้ว เราเก๋ากว่าครับ และนี่คือของจริงครับค่ายรถ อี วี ยักษ์ใหญ่อย่าง บี วาย ดี ชังอัน เขากำลังใช้ไทยเป็นฐานส่งออกไปยุโรป เพื่อจะเลี่ยงกำแพงภาษี โอ้โห เขารบกันแต่แต่อยู่อย่างไทยได้ประโยชน์ครับ ทีนี้หลายคนถามทำไมเขาไม่ไปเวียดนามที่ค่าแรงถูกกว่า แอดกิมไปเจอข้อมูลเด็ดมาครับ ยู เอส News and World Report เขาจัดอันดับคุณภาพชีวิต หรือว่า Quality of Life เวียดนามได้คะแนนความสามารถในการจ่ายก็คือของถูกเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดสอง เต็ม ร้อย ครับ แต่แต่ คุณรู้ไหมครับ ระบบสาธารณสุขของเวียดนามได้คะแนนเท่าไหร่ครับ ได้ สองจุดหนึ่ง เต็ม หนึ่งร้อย ครับ ในขณะที่ไทยถูกจัดอันดับให้เป็นเบอร์หนึ่งของเอเชีย ด้านความมั่นคงทางสุขภาพ และเป็น Medical Hub ที่ดึงดูดเงินมหาศาล นี่แหละครับ ของจริงที่เรามีสรุปนะครับ โลกกำลังวิกฤตหนัก หนึ่ง จิมริคาร์ดที่ปรึกษา ซี ไอ เอ บอกว่าระบบการเงินมันบิดเบี้ยว และทฤษฎีนอกคอกกำลังจะเป็นความจริง สอง เรย์ดาริโอบอกว่าอเมริกากำลังอยู่ในวงล้อหนี้มรณะเหมือนเส้นเลือดอุดตัน สาม เจฟฟี่กันลักตอกย้ำว่าการล้มละลายมันจะเกิดแบบทันทีทันใด สี่ หลักฐานคือรัฐบาล shutdown นานสุดในประวัติศาสตร์ แถมเพิ่งสารภาพว่าโกงตัวเลขจ้างงาน หายไป เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่ง ห้า หุ้น เอ ไอ ที่เราเห็น การแท่มบอกว่ามันคือฟองสบู่คนขายพลั่ว เหมือน Amazon ที่เคยร่วง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ หก ที่น่ากลัวสุด เจมี่ไดมอนด์ ซี อี โอ เจ พี Morgan ออกมาเตือนเองว่าเขาเริ่มเห็นแมลงสาบของวิกฤต สองพันแปด โผล่มาแล้ว เจ็ด และท่ามกลางความโกลาหลนี้ ประเทศไทยคือหลุมหลบภัยครับ เราเป็นกลาง เรามีของจริงคือ supply chain ที่เก๋าทำให้จีนต้องมาใช้เราเป็นฐานส่งออก อี วี หนีภาษีไปยุโรป แปด และเพราะคุณภาพชีวิตเราเหนือกว่าครับ ยู เอส News ให้คะแนนสาธารณสุขเวียดนามแค่ สองจุดหนึ่ง เต็ม หนึ่งร้อย แต่ของเราคือเบอร์หนึ่งเอเชียครับ อุ่นใจที่เกิดเป็นคนไทยครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดไลน์มาที่ ไลน์ แอท คิม property life ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้แอดมินแล้วก็สรุปพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้เขาจะไม่ได้คำว่าถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม property life นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ